ปิดละฟีฟ่า
เสียง
นี่มึงฟังกูกินขนมให้มึงฟัง
ใช่เยอะ
อร่อยสัส
หวยอะไรมาดิมึงอ่ะ
แต่มาดิ
กูอยากชอบยี่เกมมันบั๊ก
พวกมึงก็เหมือนขนมเนาะ
เอาก็โดนเลี้ยงดีก็โดนหายดีสัตว์
ขนมเฉย
อร่อยนะอร่อยนะ
โอ้ยอร่อยมั้งไอ้เหี้ยแม่
ไปดูกองหลังกูดูกองหลังกูบล็อกได้อยู่แล้ว
ควยกูอร่อยแล้วเว้ย
นี่เป็นไงเราไม่ได้แดก
อย่าลืมเปิดไว้
โอ้โหเกือบ
โอ้โหสัตว์เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมึงควาย
เกือบโดนไปดีเกือบโดนไปดี
เกือบโดน
ต่อให้
แดกไปเลยแม่ขนมอ่ะ
ต่อให้กูต่อให้เฮียต่อให้
ต่อให้เฉยมามึงอ่ะ
โดนแล้วมึงอ่ะโอ้โห
หุ้ย
ควายควายเหี้ยเหี้ยเลิกเล่นเกมแล้วพาแม่ไปขายขี่นะ เลิกเล่นเกมแล้วพาแม่มึงไปขายหี
ความรู้สึกโดนยิงเป็นไงบ้างครับ โอ้เงียบเงียบไปเฮีย
อะไรวะ
มีไหมพูดเสียงเงียบ โดนอีกลูกแล้วนะ
กูไม่ได้ยินเสียงทีมตัวเองเลยเนี่ย เกมไปไหนวะ
โอ้หมาโทษว่ะไอ้สัตว์
เฮียโดนยิงแล้วเงียบไปดิ
อ้าวเหี้ย
โอ้ยควายแดกขนมไม่เสร็จ
เสียงมันหายแล้วว่ะ เสียงมันหายแล้วว่ะ
เฮ้ยเสียปัญหาแล้วว่ะแต่กูได้ยินอยู่อะ
กูยังได้ยินเสียง
ไม่หายนะไม่หายนะหายที่อะไรวะ
ด้วย
โอ้โห ตีนซ้ายเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เราได้ยินเสียงมันอยู่
กู ปิดไอ้เหี้ยแท็บด้านข้างก่อนแท็บปิดไมค์กูปิดไมค์มันไป
โอ้ใช่ใจมันไป ไอ้เหี้ย
ไม่ระบบมันเป็นเงี้ย
ถามมันนี่ปิดไมค์ทำไมฮะ
เออพิมพ์ดิพิมพ์ดิ
ฮัลโหลแม่มึงกำลังคางกับพ่อมึงเหรอ
มันปิดไมค์เราอ่ะมึงต้องพิมพ์บอกมัน
เปิดบอลเลยเว้ย
ควายโง่
เรายิงเข้าอีกลูกก่อน
แค่เฮฮาเฮฮา
เฮ้ยกูเฮฮาอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูชนะมึงกับกูฮากว่า
ข้างล่างตั้งข้างล่างสวย
เฮ้ย
ก่อนนะ
อะไรทำไร
ไอ้เหี้ย
โอ้ กระจอกสัตว์
ไปหาพ่อมึงเหรอ
ด้วย
โอ้ยโอ้โหอะไรไฟไฟ
ตังอะตังอะตังอะ
อะไรอะทำอะไรอะ
ด้วยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
บาสบาส
ไฟมา
จะมีไฟบัสไร้สัตว์
โอ้โห
เจเจ
ใจเย็นนะคือหลัง พวกกูรำคาญเลยเหี้ย
เสียงคุณคือถ่านที่เหรอ
กูปิดเสียงเกมไอ้ที่รำคาญกะหรี่ลูกกะหรี่
ปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจอใหญ่สัตว์
กะหรี่เหี้ย
ไม่เป็นไร ตรงกลางตรงกลาง
ลูกกะหรี่กลางแม่มึงไง
ตั้น ไม่ทันละไฟมันจะหมด
หัวกระบาล
หมดไรควาย
เจส่งเลย
กลางหัวกระบาล
อะไรทำไร โอ้แม่งไม่เปิดไมค์คุยเลยเบื่อว่ะ
ไม่มีใครหมุนด้วย
สัตว์ได้ด่า
เปิดเร็วไปหน่อย
เหี้ย
สวย
ชิ่งทีนะ
อุ้ยโอ้โหเอิร์ธ
ส่งขึ้นส่งขึ้นส่งขึ้น
โอ้ส่งขึ้นเป็นไงล่ะ
นิดเดียวเจสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไอเจมึงเกือบโดนไอเจ
ถูกแล้ว
ถูกที่อะไร
เดี๋ยวกูจะคืนความสุขที่แม่มึง
เฮ้ย
ขึ้นบนอย่างเดียวเจ
ไอเจไอเหี้ย
ช่วยกันลง
ไม่มันไม่
ฮัลโหลได้ยินเปล่าไอ้ไม่ได้ยินเหรอไอ้
สอนน้ำสอนน้ำสอนน้ำได้ยินอยู่
เราสอนแนวเสียแต่เราไม่ได้ยินเราแหละ
เกมแม่งโง่ไอ้สัตว์
เกมมันจะไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ยถ้าไม่มีคนเปิดไมค์ถ้าระบบเกมมันไม่ได้ยินเสียงอ้าวชิบหาย
โอ้โหพิมพ์ดีอย่างงี้
มาหน่อยดีวะ
เจ เป็นไงล่ะ
เจ็ดแน่
เจอไปแค่ที
เจเป็นไง
ไอ้เหี้ย
โอ้โหติดเลี้ยงเหรอติดเลี้ยงเหรอไอ้สัตว์แดกขนมน้ำมึงอ่ะ
เฮ้ยโอ้ชิวอ่ะ
เจอะเจอะ
เสียง
เออไอเจไอเจอะไรของมึงเนี่ย
เจอะเจอยู่ไหนวะ
ตอนนั้นเลย
เจอยู่ไหนวะ
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
เจ
หวานรัวเลยสัตว์
เหี้ยหัวร้อนเลยเหี้ยอยากกระทืบแม่ง
น่าจะส่ง
เพื่อนโอ้โทษว่ะไปอยู่เปิดก่อนนะอยากเอา
เฮ้ยรอแป๊บขอวิ่งก่อน
เลอะเทอะเลอะเทอะ
ปังเลย
เลอะเทอะเลอะเทอะเฉยโอ้โห
โอ้โหแม่งไฟอยู่นี่หว่า
อย่ารีบไฟแม่ง
ไฟหมดแล้วไฟหมดแล้ว
มาเถอะ
โอ้โหโทษว่ะเหี้ย
โอ้โห
อุ้ย
อยากได้แบบเนี้ยกูอยากได้แบบเนี้ย
เจ
สัตว์
นี่บอกแล้วไอ้เจ
โอ้ยกูกดยิงไปแล้วไอ้เฮ้ย
ไอ้เจแม่เรียกไปเยอะแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ชื่อเจสัตว์
โอ้โหสัตว์เหี้ยเจหน้าหยี
โอ้ยไม่ตอบ
เดี๋ยวกูได้ฉายาให้แม่งแล้วไอ้เจ
เฮ้ยมัน
จะส่งทำไม
มันจะส่งเชี่ยงด่านนะ
เข้าไปแล้ว
หรือว่าก็ไปแล้ว
มาไว้มาไว้
มันเสียบ
สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เจเวโปรตีน
โอ้ย
เฮียเจเวโปรตีน
นิ่งเลย
หยุดแม่
เย็ดแม่ไหนเจวะไอ้เหี้ย
กากสัตว์
โอ้โห
เกิน
เจยิงแล้วเจยิงแล้วไอ้สัตว์ยังไงเล่า
เจยิงแล้วไอ้สัส
เจยิงได้แล้ว
เนี่ย
โอ้ไอ้เจ
มันต้องแบบมีไฟให้แบบมีคนเนี่ยได้ยินเสียงคนบอกเลยตาเดือดเนี่ย
เออที่มึงแพ้เลยควาย
ไปไหนอะแพ้ก็เล่นอยู่
เฮ้ย
ไหนยิงให้เข้าหน่อยดิเหี้ยอยากแพ้ว่ะไอ้สัตว์
เปล่า
เอาให้แพ้หน่อยดิเย็ดแม่
ทำไงอะ
ตายมึงก็หยุดเล่นดิมึงก็หยุดเล่นดิ
เฮ้ยเป็นควรอะไรอ่ะควายชนะพวกกูที
ไอ้กูจะดูเดี๋ยว
เฮ้ยแย่งบอลหน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเจออกแล้ว
ออกเฉยออกเฉย
เจออก
พูดกากเลยเหี้ยโง่ ถ่วงเลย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 ไม่ให้เล่นสัตว์
อุ้ยโอ้ยควายนักเลงเหรอนักเลงเหรอนักเลงเหรอไอ้สัตว์
เก่งเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยคือสิ่งไอ้สัตว์สิ่งที่เราทำอยู่คือสิ่งที่เราเคยโดนกระทำกูมาเอาคืนมาลงกับพวกมึงทั้งหมดเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหาดีกว่าเปิดไว้ในเกมได้คุยกับคนอื่นเลย
เหี้ย
เหี้ยตลกที่
แม่
เหี้ยเหนื่อยเลย
เกมแม่งเกมแม่งบักเหี้ยจัด
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ไม่แล้วมึงก็รู้ใช่ไหมว่าบัคเซิร์ฟไทยมันต้องเป็นยังไงถ้าบัคเซิร์ฟไทยรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าสุดบัคเซิร์ฟไทยอ่ะ